สวัสดีครับ boybk นะครับ วันนี้มาแกะกล่องพัสดุกัน วันนี้เราอัดคลิปกลางวันนะ อาจจะมีเสียงหึ่งๆจากพัดลมหน่อยนะครับ เพราะที่นี่ไม่มีแอร์ ผมก็ต้องจ่อพัดลมตลอดนะ อากาศบ้านเราก็เป็นอย่างนี้นะ ทีนี้จะบอกงี้นะครับ เท้าความนิดนึง กับปืนกระบอกนี้ในระหว่างที่เท้าความไปผมก็จะแกะไปด้วยนะครับ นี่คือกล่องที่รับมาจากไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้แกะ ผมจะแกะสดๆร้อนๆเลยนะ คือจะบอกว่า ผมไปต่างจังหวัดมา ก่อนหน้าที่จะไปต่างจังหวัดผมรีบทำงานด่วนให้กับชาวภาคตะวันออกจังหวัดตราดนะ ทีนี้ในการแต่งปืนยาวครั้งนั้นผมได้ใส่ลูกสูบของ boybk ที่รับประกัน1 ปีนะครับ ผมใส่ไปด้วย คือใส่ไปแล้ว ทีนี้ ในระหว่างที่ผมอยู่ต่างจังหวัด ก็มีลูกค้าคนหนึ่งเอาคลิปส่งไลน์มาให้ผมดู อาการของปืนของเขาก็คือผมฟันธงไปแล้วว่าลูกสูบรูด ยังไงก็ส่งมาเดี๋ยวผมแกะจัดการให้ ทีนี้ผมก็ยังไม่ได้กลับมานะ แต่เขาก็ส่งพัสดุมาละ แต่จังหวะที่มันพอดีกันคือผมถึงพัสดุก็ถึงพอดี ทำไมถึงอยากอัดคลิปแบบแกะกล่องสดๆนะครับ เพราะว่าพอผมกลับมาดูข้อความแล้วคนที่ผมฟันธงไปว่าลูกสูบรูดนั้นมันคือคนที่ผมเพิ่งใส่ลูกสูบ boybk เข้าไปลูกสูบที่เรารับประกัน1 ปีตอนนี้เราก็เลยจะมาดูว่า ผมฟันธงไปถูกไหมโอ้เขาก็ลองมาเยอะนะผมเอากล่องออกก่อนนะ เหลือแต่ถุงปุ๋ยนะทีนี้ ผมฟันธงไปว่าลูกสูบรูดถูกไหม ในขณะที่ผมเปลี่ยนลูกสูบให้เขาแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าผมฟันธงถูกลูกสูบรูดจริง คราวนี้ผมจะต้องเคลมลูกสูบให้เขา ซึ่งไม่ได้เป็น มันไม่เคยเคลมให้ใครเลยลูกสูบนะ นี่จะเป็นเจ้าแรกที่ผมจะเคลมลูกสูบ เราจะดูกันว่ามันเป็นที่ลูกสูบอย่างที่ผมฟันธงไปจริงหรือเปล่า แล้วก็ ถ้าไม่ใช่ มันเป็นที่อะไร นะครับ นี่ ไม่ได้ถ่ายทำแลบไม่ได้ถ่ายอะไรถ่ายปกติเลย ซึ่งผมก็อยากจะรู้ว่า มันเป็นเพราะอะไร เอาละ ยังไม่ได้แกะเราก็จะเทสเสียงก่อนนะ ว่ามันเหมือนในคลิปไหมในคลิปเนี่ย สปริงไม่ไปเลยนะ ในคลิปเนี่ยสปริงไม่ไปเลย มันจะ มีแต่เสียงวิดวิด เนี่ย เฟือง3ตัวทำงาน nozzle วิ่งเข้าวิ่งออก แต่ ลูกสูบไม่วิ่ง เหมือนจะต้องเคลมลูกสูบจริงๆแต่เนี้ย ลูกสูบเนี้ย มันไม่ค่อยพังอ่ะมันไม่ค่อยพังด้วยซ้ำ อยากรู้ว่ามันอาการแบบไหนลักษณะไหน มันถึงฟรีอย่างเงี้ย เนี่ยเฟืองวิ่งนะ วิ่งยันเฟืองเตะมันถึงดึง nozzle ได้ โอเคเรา test พอแค่นี้นะ แกะดูดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมจะยึดน็อตให้4ตัว ถ้ามันมี4รูอย่างเงี้ย เราก็จะหาน็อตยึดให้ครบนะครับ เพื่อความแข็งแรงของปืน เวลาเราถือปืนเนี่ย ปืนจะทิ้งน้ำหนักมาที่ด้ามกริปมือเนี่ย แบกน้ำหนักปืนทั้งกระบอก เพราะฉะนั้นถ้าเรา สามารถ ยึด4ตัวได้ก็ยึด มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ <laughs> ว่า เราจะต้อง เคลม ลูกสูบ ให้เขาหรือเปล่า แต่ดูเหมือน เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยนลูกสูบ แต่ เราก็ต้องดูด้วยว่า มันทำให้ลูกสูบเราเสียได้อะเกิดจากอะไร ไม่ใช่เปลี่ยนแล้วคือเปลี่ยนเฉยๆ เปลี่ยนแล้วก็คือถอดมาแล้วใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมไม่ใช่นะครับ เราต้องรู้ด้วยว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึง รูดได้ยังไง เพราะ เราต้องแก้ปัญหาก่อนว่ามันรูดได้ยังไง แต่ผมยังไม่เชื่อว่ามันจะรูดนะ <laughs> ผมเคยทำกระบอกหนึ่งค้างไว้ เจ้าของก็คงลืมๆแล้วล่ะ อันนั้นก็คือผมจริงๆผมเคลม จะบอกว่าเคลมเลย ก็คือใส่ปุ๊บเสียเลยอ่ะ คือยังไม่ทันได้ออกไปอ่ะ ก็มีนะครับ เกิดจากสาเหตุว่า หัวของลูกสูบเนี่ยครับ มันสั้นเกินไป ทำให้ตัวลูกสูบทั้งตัวมันเดินหน้าไปข้างหน้า พอเฟืองเตะขึ้นมาแทนที่มันจะเกี่ยวหน้าเฟืองเพื่อเฟืองตัวแรก เพื่อจะถอยหลังเนี่ย มันเกี่ยวกลางเฟืองนะครับ แล้วมันกด จนทะลุตั้งแต่ครั้งแรกที่ยิงเลย อันนั้นนะผมเคลมไป แต่ก็ยังไม่ เจ้าของเขาลืมๆอ่ะ เราก็ยังไม่ได้ประกอบให้เขา โอ้โอ เห็นอะไรไหมครับ เฟืองผมอ่ะมัน ขาดแล้วมันถอยหลังมาเลยอ่ะ ถอยหลังมาแบบนี้เลยอ่ะ เกิดจากอะไรอ่ะ ใช่ เราต้องเคลมลูกสูบให้เขาจริงๆครับ ลูกสูบ อ๋อ หัวลูกสูบมันหลุด โอ้ หัวลูกสูบเขาขาดครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เราอะ เคลมให้ทุกกรณีอยู่แล้ว แต่มันมีปัญหาที่หัวสูบเขานะครับ หัวสูบหลุด ทำให้การดึง ไม่ตรงจังหวะ ไม่ตรง คือไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวเอากันย้อนออกก่อนนะ anti reverse ออกก่อนนะ คือนี่ครับ สาเหตุจากหัวสูบหลุดก่อนนะ ผมอย่างนั้น แล้วก็ ครั้งแรกน่ะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวดึง ถ้ามันมาดึง ที่เขี้ยวแรก ของสูบ มันจะไม่มีอะไร เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย เฟืองเตะตัวเนี้ย ถ้ามันเข้ามาที่หน้าเขี้ยวแรกเนี่ย เข้ามาที่หน้าเขี้ยวแรก มันก็จะดึงถูกไหม ทุกครั้งมันจะต้องเข้ามาที่หน้าเขี้ยวแรก แล้วก็จะดึงเขี้ยว2 เขี้ยว3 เขี้ยว4ต่อไป เขี้ยว2 เขี้ยว3 เขี้ยว4ต่อไป นะครับ มันจะไม่หลุดออกมาง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เท่ากับว่า สาเหตุของเฟืองเตะ ที่จะมากัด เจ้าลูกสูบให้เกิดปัญหาเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ร่องรอยการดึงถูกต้องไม่มีการขูดหรือกด ถ้าสมมุติว่าลูกสูบ เดินหน้าเยอะ เขี้ยวแรกเนี่ย มันจะมากดตรงนี้แทนที่จะมาดึงที่หน้าเขี้ยวเนี่ย พอทุกอย่างถูกฟิกไว้อยู่ในเสื้อเกียร์แล้วเนี่ย พอมันมาเจอกันปุ๊บเนี่ยแทนที่มันจะมาดึงนะฮะมันจะวิ่งขึ้นมามันจะหมุน ขึ้นมาปุ๊บพอไปเจอตรงกลางปุ๊บมันกดทะลุเข้าไปเลย แล้วด้านในนี้จะหัก นี่คือจุดบอดของ ลูกสูบ ทุกยี่ห้อนะครับ ที่เป็นฟันเหล็กแล้วตัว body เป็น พลาสติก ผมก็เลยเสริมตรงนี้ ซึ่งปกติ ไม่มีทางที่มันจะหลุดออกมาอย่างนี้ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เสริมแค่ตรงนี้นะครับ ตลอดแนวเนี่ยครับ ผมใช้กาวทั้งหมด ยาลงไปด้วย แต่ตอนนี้มันถูกกระชากขาดมาแบบ สิ้นเชิงอะ โอเคเอาเป็นว่า เราต้องเคลมลูกสูบให้เขาจริงๆ แต่เราต้องรู้สาเหตุก่อนว่าเนี่ย หัวลูกสูบเขาครับ หลุดครับคาอยู่ในนี้ เราจะดูซิว่าหลุดลักษณะไหน โอ้โห ใช่ครับ หัวลูกสูบเขาขาดครับ ทำให้เกิด มีปัญหากับลูกสูบเราได้ ทีเนี้ยเดี๋ยวจะเอาออกให้ดู ตัวหัวลูกสูบเขาเนี่ย มันเป็นพลาสติก ที่ติดอยู่กับอลูมิเนียมนะฮะ พอใช้งานไปเนี่ย มันก็พังครับ เดี๋ยวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แล้วมันหลุด ปุ๊บมันก็ขัด ทีนี้เฟืองก็จะ กัดลูกสูบเรา แล้วก็จะเป็นอย่างนี้แต่ไม่เป็นไร เรารับประกันครับ8 สิงหา 63นะครับ ที่ผมทำไปก่อนที่ผมจะเดินทางไปต่างจังหวัด ผมเจอสาเหตุนะครับสรุปได้เลยครับว่า หัวลูกสูบที่มันหลุดนะครับทำให้ลูกสูบผมพัง แต่ boy bk รับประกันทุกกรณีครับผมเปลี่ยนให้ครับแต่ผมต้อง จัดการเปลี่ยน หัวลูกสูบเขาก่อนนะครับ ใช้ไม่ได้ฮะอันนี้ ส่วนเรื่องของเฟือง ชิมเฟืองไว้ยังไงผมก็จะไว้อย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็แก้ไม่ยาก จะทำยาวไปเลยดีไหมคลิปเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะน่าเบื่อเอาเป็นว่าผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเคลมลูกสูบแล้วก็เปลี่ยนหัวสูบให้เขาเดี๋ยวอาจจะลงเพจไปในรูปของภาพนิ่งอีกทีนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชม นะครับแล้วก็ ฝากติดตาม boybk ด้วยนะครับ สนใจก็ 0815570256 นะครับ สวัสดีครับ